รีวิวใช้งานจริงพร้อมสอนเชื่อมต่อกล้องหน้ารถ Hikvision ดี วัน Dash Camera วันนี้สั่งจาก TikTok ในราคา แปดร้อย กว่าบาท เป็นกล้องหน้ารถแบบมี Wi-Fi ไม่มีจอ ฐานยึดเป็นแบบกาว สาม เอ็ม รุ่นใหม่สายต่อจะเป็นแบบ Type C แล้ว ปุ่มเปิดปิดกล้องอยู่ด้านนี้ครับ สั่งมาติดตั้งเองได้อะไรบ้าง อะแดปเตอร์เสียบในช่องจุดบุหรี่สายต่อยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร Memory Card ไม่มีแถมนะครับ เพื่อนต้องสั่งแยก แผ่นฟิล์มกันรอย มีคู่มือการติดตั้งมาให้ ติดตั้งง่ายด้วยตัวเองทำยังไง วิธีติดตั้งกล้อง ดี วัน Dash Camera ใส่ Memory Card เพื่อให้ดูบันทึกย้อนหลังได้ ช่องใส่เมมจะอยู่ส่วนนี้ครับ กดให้ลงล็อก จากนั้นต่อสายไฟ Type C เข้าตรงนี้ ปลายสายอีกด้านให้เราต่อกับอะแดปเตอร์ รุ่นนี้อัปเกรดแล้วไม่ต้องใช้หัวแปลงใดๆ อย่าลืมลอกสติกเกอร์หน้ากล้องออกก่อนนะ อะแดปเตอร์สามารถเสียบในช่องจุดบุหรี่ได้เลยครับ การเชื่อมต่อแอป เราจะทำตอนมีไฟเลี้ยงตัวกล้อง ส่วนวิธีไล่สายเดี๋ยวผมจะมาสาธิตในคลิปหน้านะ สามารถทำเองได้ไม่ต้องเรียกช่าง เบื้องต้นเพื่อนสามารถไล่เก็บสายเอาไว้บนเพดานแบบในคลิปได้เลยสตาร์ทรถเพื่อให้ไฟเข้าตัวกล้อง สังเกตจะมีจุดสีแดง ติดตั้งแอปที่ชื่อ Hi Dash Cam โดยเพื่อนสามารถสแกนเพื่อลงแอปจากคู่มือได้เลย ใช้งานได้ง่ายไม่ต้องลงทะเบียนใดๆครับ ให้เพื่อนกดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ จากนั้นกดเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เพื่อนมองหา Wi-Fi ที่ชื่อว่า Hikvision ดี วัน กดเลือกเลยครับแอปจะถามหารหัสผ่าน Wi-Fi เพื่อนสามารถดูได้จากคู่มือ และเมื่อเชื่อมต่อแล้วเขาจะบังคับให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนเสร็จกล้องก็พร้อมใช้งานแล้วครับ พร้อมดูออนไลน์ในมือถือ ส่วนนี้คือฟิล์มกันรอย ช่วยกาว สาม เอ็ม ยึดติดแน่น เวลาที่เราถอดออกจะได้ไม่เป็นรอย ถอดย้ายกล้องใหม่ได้เรื่อยๆนั่นเองครับ ลอกกาว สาม เอ็ม แปะกล้องลงไปทับฟิล์ม เพียงเท่านี้กล้องของเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ เก็บสายส่วนเกินให้เรียบร้อย ติดเองได้ไม่ต้องง้อช่าง กล้องหน้ารถมี Wi-Fi ดี วัน Dash Camera ให้ภาพคมชัด Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดสิบ พี คมชัดกลางวันกลางคืนไม่เบลอ เห็นหน้าคนชัด ทะเบียนชัด ให้มุมมองได้กว้างถึง หนึ่งร้อยสอง องศา ให้ภาพสีคมกริบ Memory Card ขนาด สามสิบสอง กิก จะบันทึกได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง เพื่อนสามารถดูคลิปที่บันทึกผ่านมือถือได้ ทั้งดูย้อนหลังหรือว่าดูสดแบบเรียลไทม์ ข้อมูลจะอยู่ใน Memory Card ของเรา หากอยากดูซ้ำให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนดูย้อนหลังตามเวลาที่เราต้องการ และยังสามารถกดเซฟคลิปลงโทรศัพท์มือถือ เอาไว้แชร์แบ่งปันลงโซเชียล หรือว่าส่งไลน์ก็ได้ครับ หรือจะเอาไปทำ Vlog ก็ได้ ตัวกล้องสามารถหมุนกลับมาเป็นกล้องภายในรถ มีขนาดเล็กกำลังดี ไม่เกะกะไม่บังสายตา และทางร้านยังมีรับประกันให้ถึง สิบสอง เดือน คุ้มค่าในงบแค่ แปดร้อย กว่าบาท อย่าลืมกดเซฟคลิปเอาไว้จะได้ทำตามได้ และถ้าเพื่อนคนไหนสนใจกล้องพิกัดกดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปได้เลย